หลวงพ่อเริ่มเป็น อาการเริ่มแรกเป็นตั้งแต่
ช่วงสองเดือนมาเนี่ย ทีแรกผมก็จะลงพุนแต่ขาเขยยังไม่บวมยังปกติแข็งแรงอ้วนท้วนปกติ
อืมอืม
ทีนี้อยู่ๆไปเพื่อนพระกับญาติโยมบอกเออ ท่านเป็นอะไรท้องมันใหญ่ผิดปกตินะผมก็บอกลงพุง
อืม
ก็ไม่รู้มันเป็น
อืม อืม
หนักๆเขาได้สักเดือนเอ๊ะมันใหญ่ขึ้นมาอีกอีกอีกเขาก็ไล่ให้ไปโรงพยาบาล
อืม อืม
แล้วก็ไปตรวจ อุลตราซาวด์เขาบอกเห็นเนื้องอก
อืม
กระจุดที่ตับ
อืม
ผมก็เลยหนีเลยไม่เอาเลย
อืม หนีไปไหนหลวงพ่อ
ก็หนีหา
หืม
หาหลวงพ่อเก่งๆรักษา เพราะมันรู้โรงพยาบาลเอาไม่อยู่หรอกโรคพวกนี้
อืม
ถ้าเป็นอย่างอื่นยังเอาอยู่ถ้าตับนี่ไม่อยู่
อืม อืม
ผมก็ไปตะเวนภาคเหนือมันก็ไม่เจอ
อืม
พอมาดูกลับมาที่กุฏนั่งดูเห็นหลวงพ่อนั่งสัมภาษณ์อยู่
อืม
ตัดสินใจมาหาหลวงพ่อเลย
อืม อืม ก็ค่อยๆไปนะหลวงพ่อเนาะอย่า
จ้า
ใจเย็นๆเนาะ
จ้า
อ่า อย่างอื่นก็ไม่ปวดใช่ไหม
จ้าจ้า
เพียงแต่ว่าเราทานได้ทีละน้อย
จ้า ท้องมันอืดอึดอัดหน่อยท้องมัน
พอมัน แล้วขับถ่ายได้ไหม
ขับถ่ายก็คล่องดีจ้ะ
อืม
ขับถ่ายวันสี่หน
อืม
ทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน
ยังช่วยเหลือตัวเองได้นะ
จ้ะ ยังพอได้แต่ก็ <coughs> พอเดินมากๆแล้วขาบวม
อืม ขานี้ได้เอายาขาวพอกหรือเปล่า
ไม่ได้พอกจ้ะ
พอกด้วยนะ
จ้ะ
พอกหนาๆเลยนะ
จ้ะ อ๋อช่วยได้จ้ะ
แล้วก็เออช่วยได้ แล้วก็เอาโรดทโมนด้วยนะ
จ้ะ